สวัสดีครับมื้อนี้ครับสวัสดีทุกผู้ทุกคนครับสวัสดี เอฟ ซี นะครับ มื้อนี้บ่าวสุริยะก็บ่ได้ไปตลาดนัดอีกแล้วครับบ่ได้ไปเปิดราคาควายอยู่ตามตลาดนัดนะครับ แต่ว่ามื้อนี้ก็สิเดินทางไปฟาร์ม อนันตชัยฟาร์มเนาะสิไปเบิ่งงัว งัวมันตั้งท้องมาเก้าเดือนกับสิบเก้ามื้อแล้วครับนี่มันยังบ่ทันได้คลอดอยู่ แต่ก็ติดตามอยู่นะครับก็ฟัดสวัสดีทุกคนนะครับทางไกลทางไกลนะครับอยู่ ประเทศไทยก็ดีอยู่ต่างประเทศก็ดีเนาะครับมื้อนี้ บ่าวสุริยะก็สิได้มา เบิ่ง วัวว่ามันสิออกลูกจังไดเนาะครับ เอาก่อนสิไปเบิ่งนำกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับอ่ะกด Subscribe ให้บ่าวสุริยะนะครับเด้อไปไปเบิ่งนำกันครับผม นี่ครับเดี๋ยวไปเบิ่งนี่ครับนี่ครับงัวตัวนี้ครับนี่ นี่คืองัวตัวนี้นั่นชื่อว่าโลซานะครับ สูงกับประมาณร้อยสี่สิบสามนะครับนี่ ชื่อว่าโลซา งัวตัวนี้นะครับ ก็คือยังบ่าวสุริยะได้เกริ่นไว้ตั้งแต่ตอนแรกนะครับว่าไปเบิ่งงัวทองนะครับ ก็ได้จะมาถ่ายพี่น้องเบิ่งคนพ่อคนแม่นะครับ เลี้ยงมาตั้งแต่ เป็นสาวแล้วก็เลี้ยงใหญ่ขึ้นมานะครับก็มาผสมพันธุ์ ตั้งแต่มือผสมมานี่ก็ เก้าเดือนกับสิบเก้ามือครบมือนี่แหละครับผม เก้าเดือนกับสิบเก้ามือเมื่อคืนก็มานอนเฝ้านะครับมานอนเฝ้า <coughs> มานอนเฝ้าว่ามันสิออกมันสิคลอดนะครับมันก็ยังบ่ทันได้คลอดนะครับ มีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี หรือ ผู้ที่เลี้ยงงัวนะครับ อ่า ว่าแล้วมันสิมันสิอีกจักมือนะครับผม มันสิอีกจักมือมันสิคลอดนะครับ แต่บ่าวสุริยะก็รุ่นอยู่คือเก่านะครับรุ่นอยู่คือเก่านี่ครับ นมไข่ใหญ่ดีครับนี่นมไข่ใหญ่แล้ว ก็คือว่ามันสิออกเมื่อวานนี่ครับ เมื่อคืนก็มีน้ำไหลออกมาหลายก็รุ่นอยู่ครับนี่นี่ งัวตัวนี้ ผสมพันธุ์ครับพอสายพันธุ์ลูกดีครับอยู่ในท้อง ลูกดีครับนี่โอ้นี่หางหอดดินหมดนี้ครับนี่หางหอดดิน นี่ก็ว่าเสียเป็นไว้แม่บอกแม่พันธุ์ ถึงว่าช่วงระยะนี้ราคางัวราคาควายก็ ถึงว่าสิตกต่ำเนี่ยก็ตามแล้วครับก็สิเลี้ยงไปพ่อได้พัฒนาสายพันธุ์ ใจมันรักใจมันมักนะครับผมใจมักใจรักก็ต้องเลี้ยงไว้นะครับผม แต่พี่น้องผู้ที่เลี้ยงงัวควายอยู่แล้วก็อย่าฝ่าไปถอไปถอยนะครับเด้ออย่าฝ่าไปถอไปถอย สู้ไปครับขันเอาไปคิดตั้งแต่ว่าเออราคามันโอ้ก็ถือแท้ นะครับผู้ลางคนก็ <coughs> คือแต่ว่า ราคาโตก็ยังถือแท้ตอนบัดราคาเนื้อยุคเขียงคือแพงแท้ท่านครับ ก็มันก็เป็นตามกลไกของตลาดนะครับ ตามธรรมชาตินะครับ ราคาเขียงก็เป็นธรรมดา เพราะว่าเพิ่นก็ต้องไป นำไปซื้อไปชำแหละ ไปจ้างคนงานหรือว่าไปจ้างชำแหละหรือว่าไปเสีย หลายๆอย่างนะครับ เพื่อที่จะได้พาในการชำแหละนะครับโรงฆ่าสัตว์นะครับ ก็เป็นธรรมดาครับราคา ตะกี้ก็สามร้อยยี่สิบเนาะบางเขียงนะครับ บางเขียงก็สามร้อยเดี๋ยวนี้ก็ขยับลงมาจักหน่อยนะครับเขียงเนื้อก็สองร้อยแปดสิบเนาะครับอันนี้เบาเลี้ยงเนื้อนะครับ เพื่อนบางคนถามเนาะถามบ่าวสุริยามาบ่าวสุริยาก็ตามสังเกตแล้วมันก็ คงจะราคาอยู่ยังสั่นแหละครับผม ก็สิลงมาบ่เกินยี่สิบบาทครับย่างหลายย่างหน่อยก็สิบบาท เอาเบาเลี้ยง เขียงเนื้อไปยังแพงเนื้อชำแหละไปยังแพงเพราะว่าเขาก็สิได้ไปเพราะว่าเพิ่นก็ได้ไป ชำแหละหรือไปเฮ็ดว่าเป็นเนื้อไปยังออกมาแล้วนะครับเนาะ เอา บอกกับพี่กับน้อง ให้ฟังนะครับ ว่าตัวนี้คือท้องมาแล้วเก้าเดือนกับสิบเก้ามื้อนะครับก็อยากจะรู้ว่ามันจะคลอดมื้อไหนนะครับสีรุ่นๆนะครับนี่นี่นมไข่ยังไงนะครับนี่ นมออกข้างซ้ายข้างขวาแล้วครับนี่นี่ อันนี้ก็คือที่ งัวตัวนี้ก็จะ ก็จะคลอดเต็มที่นะครับนี่ เพิ่นก็จะอยากคลอดลงออกมาเต็มที่แหละแต่เพิ่นก็ยังไม่ทันถอดคลอดนะครับ เอาตามว่าพี่น้อง เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่คุณพ่อเกษตรกรเจ้าของฟาร์มผู้ที่เลี้ยงงัวอยู่แล้วหรือว่ามีความรู้ทางนี้นะครับก็คอมเมนต์มาให้บ่าวสุริยาครับแต่ว่าในมื้อนี้ก็ ก็บ่าวสุริยาก็ ถามพี่น้องเนาะ จนว่าวันที่ยี่สิบเก้านะครับยี่สิบเก้ามีนาคมนี่ครับในมื้อนี้นะครับ คาดว่าอีกจักมื้อนะครับครับพี่น้องลองๆกัน คำนวณมากเลยครับผมลองคอมเมนต์มาให้เบิ่งให้ฟังหน่อยครับอยากได้ความรู้ เพราะว่า บางคนเพิ่นก็ว่าคันมัน บางคนว่านะครับคันงัวนี่ออกเกินกำหนดนี่อาจจะเป็นตัวผู้นะครับนี่เพิ่นก็ว่าคอมเมนต์มาอาจจะเป็นตัวผู้ แต่คันออกตามกำหนดหรือว่าออกก่อนกำหนดอาจจะเป็นตัวแม่นะครับบางคนก็วางสนะครับ อันนี้ก็มีความเชื่อถืออะไรครับที่ที่ที่พี่น้องแนะนำมานะครับ แต่ว่าก็อยากรู้แต่ว่าวัวของบ่าวสุริยาตัวนี้มันเป็นตะไคร้ควาดไว้ครับนี่แต่ว่านมมันก็ออกมาแล้วครับนี่ นมก็ออกมาแล้วล่ะ ไข่เต็มที่แล้วครับนี่ ไข่เต็มที่นะครับผม อ่ะพี่น้องเม่นมานะครับเด้อ เอาสำหรับมื้อนี้ก็ บ่ได้ไปถ่ายคลิปตามสนามวัวตามสนามควายก็ มาถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งมาถามนะครับ มาถามในระยะในการวัวสิคลอดนะครับ แต่ตั้งแต่มือผสมมาก็คือเก้าเดือนกับสิบเก้ามื้อนี่แหละครับผม มันเกินไปครับผมคันมันเกินแล้วก็ คอมเมนต์มาว่าเกินแล้วเออ หรือว่าลองทายๆมาเบิ่งว่าสิออกตัวแม่ตัวผู้นะครับ เดี๋ยวมันคลอดมาเดี๋ยวบ่าวสุริยาก็สิได้มารีวิวให้พี่น้องเบิ่งนะครับ หรือว่ามันเกินไปหรือว่ามันยังบ่ทันได้ครบกำหนดนะครับ อ่าหรือจังไดเนาะครับผม อ่ะก็ทายมาให้พี่น้องมารีวิวให้พี่น้องเบิ่งมาถามนะครับถามเพื่อหาความรู้ครับเพราะว่าบ่าวสุริยาความรู้ก็บ่ทันหลายก็ยังบ่ทันมีหลาย อยากถามผู้ฮู้นะครับเนาะ ว่าอ่าท้องมือผสมพันธุ์นั่นตั้งแต่ว่าฮอดมื้อนี้เนี่ยคือเก้าเดือนกับสิบเก้ามื้อนะครับลองคอมเมนต์มานะครับเอาสุดท้ายนี้ให้พี่น้องอยู่ดีมีความสุขความเจริญนะครับ ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าให้มีให้ร่ำร่ำรวยๆให้อยู่ดีมีความสุขความเจริญ ถูกเลขหวยร่ำรวยลอตเตอรี่นะครับ สำหรับมื้อนี้บ่าวสุริยา ขอกราบสวัสดีครับ